เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Vanguards นะครับ และในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ Mereoleona นะครับนี่เป็นตัวละครจากเรื่อง Black Clover นะตัวนี้เลยนะครับทุกคนอ่านี่เลยนะ ซึ่งวิธีการได้เจนะครับมันไม่ได้อยู่ในประตูลับเหมือนกับอีเวนต์อื่นๆเนาะซึ่งเจแกนะครับจะอยู่ใน quest ด้านขวามือตรงนี้นะครับนี่กดไปที่อีเวนต์นะซึ่งเจแกนะครับจะอยู่ใน quest ที่สองอันนี้นะครับนี่มันจะมีสาม quest นะครับให้เราไปทำเนาะซึ่ง quest แรกนะครับให้เราทำการนะครับลง เอ็น พี ซี Escanor นะครับสิบรอบลงให้ถึง wave ยี่สิบนะครับเป็นเวลาสิบรอบเนาะซึ่ง เอ็น พี ซี Escanor นะครับจะอยู่ตรงกลาง map ตรงนี้เลยนะครับนี่ตัวใหญ่ๆตรงนี้นะนี่นะครับสามารถกดเข้าไปเล่นได้เลยนะซึ่งผู้เล่นใหม่ก็สามารถเล่นได้นะครับในโหมดนี้นะต่อไปนะครับ quest ที่สองของเจ๊แกนะครับนั่นคือ Evo ตัวใน Summer นะครับตัวใดก็ได้นะที่เป็นในเอ่อในตู้ Summer นั่นเองเนาะสองตัวนะครับ Evo ไปเลยนะแล้วก็ quest สุดท้ายนะครับลงประตู Summer นะครับยี่สิบห้าประตูนะพอเราทำครบสาม quest นะครับแล้วก็จะได้เจ๊แกมาอยู่ในกระเป๋าอย่างนี้เลยนะครับนะซึ่งของ Evo นะครับก็สามารถแลกได้จาก Event Shop ตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่ไปที่ Summer Shop นะครับมันจะเป็นอันนี้นะครับ Spell Book of Fire นะใช้ หมื่น แก้วน้ำนะครับในการแลกเนาะแล้วก็ใช้เจ้าอันนี้ด้วยนะครับ Sunshine นะในการแลกในการ Evo นะครับโอเคไปเดี๋ยวเรามาดู Passive และความสามารถของเจ๊แกกันดีกว่านะครับเจ๊นะครับเป็นตัวละคร secret เนาะเป็นธาตุไฟนะครับนี่ passive ของเจ๊แกนะครับมีอยู่สอง passive นะส่วนอันสุดท้ายนี้มันจะเป็น skill ของเจ๊แกนั่นเองนะครับ passive แรกนะครับเจ๊แกนะครับจะทำการโจมตีและติด burn นะครับ damage ของ burn เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ตัวเองนะครับเป็นเวลา ห้า วิเนาะแล้วทุกครั้งที่ทำการโจมตี enemy ที่ติด burn นะครับอ่าอ่าทุกครั้งนะครับที่ทำการโจมตี enemy ที่ติด burn ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับมันจะเพิ่ม damage burn อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะก็คือสมมุติอ่าเราตีบอสใช่ไหมมันติด burn อยู่แล้ว burn หายนะครับแล้วเจ๊แกเนี่ยไปตีให้มันติด burn อีก damage ของ burn เนี่ยก็จะแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับนะ passive ต่อไปนะครับทุกครั้งที่ enemy นะครับที่ติด burn เดินมาอยู่ในระยะของเจ๊แกนะครับเจ๊แกนะครับจะทำการเพิ่มระยะ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับสูงสุดเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วถ้าเกิดทำการโจมตี enemy ที่ติด burn อยู่นะครับจะทำ damage แรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเออซึ่งค่อนข้างที่จะดีนะเป็น passive ที่แบบทำให้ตัวเองเก่งเลยนะครับนะทั้งสอง passive เลยเนาะส่วน skill กดนะครับอ่ามันจะเป็นการกดใช้แล้วสลับร่างนั่นเองนะครับอ่าถ้าถ้าตามในอนิเมะน่าจะเป็นร่างมานาโซนนะอืมเมื่อเราทำการกด skill นะครับอ่าเจ๊แกนะครับจะเพิ่ม damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับทุกๆหนึ่งวินะเออ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่งวินะครับถ้าเรากดใช้งาน skill เนาะอืม แล้วก็ถ้ามี enemy นะครับเข้ามาอยู่ในระยะของเจ๊แกนะ เจ๊แกนะครับจะลดระยะของตัวเองนะครับลง สองเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งอันนี้มันไม่สามารถลบ debuff อันนี้ได้นะครับ ซึ่งถ้าอยากให้เจ๊แกเนี่ยระยะแบบปกตินะครับ ก็ต้องปิด skill เนาะถ้าเกิดว่าอยากให้แรงเนี่ยต้องเปิด skill นะครับ แต่ผมว่าไอ้เรื่องระยะเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะมันมี passive ที่สองเนี่ยเข้ามาทดแทนนั่นเองนะครับนะโอเคไปเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะสำหรับเจ๊แกนะครับพร้อมไป let's go ดีดีช็อปร้านบริการกด game pass map Anime Vanguards มีทั้ง วี ไอ พี Premium Pass Shiny Hunter ในราคาที่โคตรจะถูก แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่จุใจแล้วก็ยังมี ไอ ดี ไก่ให้ทุกคนไปจับจอง ถ้าอยากจัดแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับทุกคนสำหรับเจ๊แกนะครับ ก็ใช้เงินวางนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะ ซึ่งค่าวางนะครับค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะ วางได้ทั้งหมด สาม ตัวนะครับนี่ประมาณนี้ระยะก็จะประมาณนี้นะครับวงการโจมตีนะครับก็จะเป็นอ่า Circle เอ โอ อี เนาะรูปแบบการโจมตีอ่านี่นะครับอ่ะวางไปนะครับมันจะมี skill ทันที ซึ่งเราต้องกด Evo ก่อนนะครับมันถึงจะมี skill ให้กดเนาะเราต้อง Evo เจ๊แกก่อนนั่นเองนะครับอ่ะผมจะให้ดูแอนิเมชันนะเมื่อกี้เหมือนจะดูไม่ทันกันเนาะซึ่งอันนี้ผมเลเวลไม่ตันนะครับเป็นเลเวลห้าสิบเจ็ดเนาะก็เลย damage อาจจะไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ stat เนี่ยมันไม่ได้สวยขนาดนั้นด้วยนะก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ๊เดี๋ยวให้ดูแอนิเมชันกันก่อนนะครับสำหรับเจ๊นะนี่อ่าอันนี้ผมปิด damage ไว้นะอ่าแอนิเมชันนะครับใช้ไฟพ่นออกไปโอเคซึ่งเจ๊แกนะครับอัพได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ขั้นนะครับอ่าถ้าใช้เงินอัพทั้งหมดนะครับประมาณ หนึ่งแสนเก้าพัน นะอ่าโอเคไปเราเริ่มอัพขั้นแรกกันดีกว่านะครับใช้เงิน สองพันสี่ร้อย นะครับ damage จะเป็น ห้าพันสองร้อยสี่สิบ ห้าจุดสาม วิระยะ สามสิบสาม ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน สามพันหกร้อย damage จะเป็น เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ห้าจุดสาม วิระยะ สามสิบสี่อ่าขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน สี่พันแปดร้อย damage จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบ หกจุดสอง วิระยะ สามสิบหก นะครับเปลี่ยนแอนิเมชันนะนี่วงก็จะใหญ่ขึ้นนะครับเดี๋ยวให้ดูแอนิเมชันก่อนนี่เป็นการต่อยหมัดไฟรัวๆนะครับซึ่งแอนิเมชันเขาทำออกมาดีจริงๆนะ Anime Vanguards เนี่ยดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับนี่เห็นแล้วตะการตามากนะครับอ่ะขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน หกพัน damage จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบ หกจุดสอง วิระยะ สามสิบเจ็ด ขั้นต่อไปใช้เงิน เจ็ดพันแปดร้อย damage จะเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ ห้าจุดแปด วิระยะ สามสิบเก้า ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน เก้าพันสี่ร้อย damage จะเป็น สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ห้าจุดแปด วิระยะ สี่สิบ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่น damage จะเป็น สามพัน ไอ้ สามหมื่นสองพั พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แปด วิระยะสี่ระยะ สี่สิบหก นะครับแอนิเมชันใหม่ อ่าก็จะเป็น full เอ โอ อี แบบนี้นะครับ อ่าท่าโจมตีก็ประมาณนี้เลยนะ อ่าแล้วผมลืมบอกไปนะครับสำหรับเจ๊แกมี cosmetic ด้วยนะ ซึ่งพอเราใส่ cosmetic นะครับ ก็จะได้ผ้าคลุมเอฟเฟกต์ไฟมาแบบนี้นะ แล้วก็มีแอนิเมชันเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ด้วยนะครับ อืม โอเค อ่ะท่าโจมตีก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ถือว่าวงกว้างอยู่นะ เออ damage ก็โอเคเลยนะครับนะ ซึ่ง damage เนี่ยเยอะได้กว่านี้อีกนะ แต่เราต้องกด skill ก่อนนะครับ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน หมื่นสองพันสี่ร้อย damage จะเป็น สามหมื่นสี่พันเก้าสิบ แปด วิ ระยะ สี่สิบเก้า ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน หมื่นสี่พันห้าร้อย damage จะเป็น สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เจ็ดจุดหก วิ ระยะ ห้าสิบสอง ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน หมื่นหกพัน damage จะเป็น สี่หมื่นหนึ่งพันแปดสิบ เจ็ดจุดหนึ่ง วิ ระยะ ห้าสิบเจ็ด อ่าขั้นสุดท้ายนะครับ ใช้เงิน สองหมื่นหนึ่งพัน damage จะเป็น หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับ แปดจุดเก้า วิ ระยะ หกสิบห้าแอนิเมชันใหม่นะครับแล้วเป็น โฟร์ เอ โอ อี เหมือนเดิมนะครับ ระยะจะไกลขึ้น นะ แต่แค่เปลี่ยนแอนิเมชันนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูแอนิเมชันท่าสุดท้ายนะ อ่านี่ก็จะเป็นหมัดเพลิงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตามในอนิเมะเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการกด skill ไปนะครับปุ๊บ นี่นะเห็นไหมทุกคน damage มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะ อ่าเพิ่มขึ้นทุกวินะครับ อ่า คือเราต้องกดแค่รอบเดียวนะ คือถ้าเราเปิด auto นะครับ damage ก็จะหายไปนั่นเองนะ โอเค ซึ่ง damage ของเจ๊แกเนี่ยมันไปได้ เยอะมากๆเลยนะฉูดพุ่งกระฉูด พุ่งกระฉูดเลยนะทุกคน เออ คือแบบมันไปได้เรื่อยๆนะครับ damage อะ โคตรเวอร์นะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะครับสำหรับเจ๊แก แล้วก็หาง่ายด้วยนะ เออ คือต่อให้เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ก็สามารถได้เจ๊แกมาภายในวันสองวันนั่นเองนะครับ ทุกคน อืม นี่ อ่า เป็นตัวละครที่หาง่ายมากๆนะครับ แค่ทำ quest ก็ได้แล้วนะครับ เออ แบบนี้ก็สามารถฟาร์ม shiny กันได้เลยนะครับ ทุกคน อืม เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวของเจ๊แกนะ อ่า นี่ ถ้าเกิดว่าเรากด skill ตั้งแต่ วางวางปุ๊บแล้วกด skill เนี่ย damage แม่งพุ่งไป สองแสน สามแสนได้เลยนะครับนะเอออาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับผม โอเค ก็สำหรับเจ๊แกนะครับ ผมมองว่าเป็นตัวละครที่โคตรจะเก่งเลยนะ เออ โคตรจะ meta ในอัปเดตนี้เลยนะครับทุกคน คือเก่งมากนะ คือ จากอ่าอีเวนต์ winter หรือสปริงเนี่ย ตัวรับส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ค่อยเก่งมากนะครับ แต่ อีเวนต์ summer เนี่ย เจ๊แกเป็นตัวรับที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะครับ แล้วก็หาง่ายมากๆด้วยนะ เออ ใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็สามารถไปทำ quest นะครับ เพื่อที่ได้เจ๊แกมาก็นั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ